ธีใช้งานเครื่องพาสเจอร์ไรซ์150 ลิตร150 ลิตรนะครับ ขั้นแรกให้เราเติมน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อเติมน้ำนะครับ เติมน้ำให้เต็มนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นท่อระบายอากาศนะครับผม หลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบปลั๊กไฟเข้าตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟ3เฟส380 วัตต์นะครับ เสียบเข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วให้เรา ต่อสาย neutral นะครับ ต่อสาย neutral เข้ากับสาย neutral นะครับ เสียบไฟแล้วก็ต่อสาย neutral นะครับผม หลังจากที่ต่อสาย neutral เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มฆ่าเชื้อหรือว่าทำอุณหภูมินะครับ ให้เรากดตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการปรับอุณหภูมิก็ให้กดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวไฟก็จะพริบขึ้นมา แล้วก็กดบวกลบตรงนี้นะครับ บวกลบลดอุณหภูมิตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับ ก็คือความเร็วในการฆ่าเชื้อหรือว่าความเร็วในการทำอุณหภูมินะครับผม ส่วนปุ่มนี้จะเป็นการกวนนะครับ ปุ่มนี้เป็นการกวน ตัวนี้จะเป็นตัวบังคับอุณหภูมิ หรือว่าเป็นปุ่มฉุกเฉินในการบังคับอุณหภูมินะครับ หรือว่าควบคุมอุณหภูมินะครับผม หลังจากที่เราควบคุมเสร็จแล้วนะครับ ถ้าจะปล่อยน้ำทิ้งนะครับผม ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก๊อกปล่อยน้ำทิ้งนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับผม ก็คือน้ำชั้นนอกนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นถ่ายของเหลวหรือว่าวัตถุดิบของลูกค้านะครับผม